พี่นนท์พี่นนท์นี่นี่นี่มาดูนี่ นี่วิธีนี้เขา
ทั้งสองไว้ข้างดอก
เก็บแบบนี้
นี่นี่นี่อีกแม่
มันก็มีต้นม่วงยังเหลืออยู่ โยกนิดนึงโยกซ้ายขวา
มาเก็บเอา นี่นี่นี่นอน
กินก็ ดิบไม่เฟือน
ไปเก็บกินไปแดกบอง ชมเนี่ยนอนดอกนึง
ยังไม่ติด
นางลงสั่งมาเก็บ แต่นี่
ครับ
อันนี้ด้วยน้องนนท์
ใส่โลหนึ่งมันบ่
ใส่โลหนึ่งถุงละโล โลหนึ่งก็ที่ 60 บาท
นะอีกนิดนึง ใส่ถุงไม่ใส่ลง
ใส่ลงครับแม่นี่จะใส่ง่ายกว่า
ปลาแดกบอง
เอาพริกสวน
แซ่บเลยครับ ก็อยู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะก็มองหาสิ่งที่จะมาเป็นรายได้เสริมครับก็เลย หาดูในเน็ต ครับก็ไปเห็นนะครับไปเห็นกระเจียว ซึ่งเป็นกระเจียวที่ต่างจากกระเจียวป่าทั่วไปเป็นกระเจียวพันธุ์เกษตรนะครับเป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ซึ่ง โดยปกติทั่วไปเนี่ยกระเจียวจะออกดอกเฉพาะช่วงฤดูฝนก็คือ เดือนเมษามิถุนายนนะครับ แต่ตัวนี้ ออกตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนตุลานะครับซึ่ง มันตอบโจทย์ครับ กับความคุ้มค่าในการมาปลูกนะครับ แล้วก็ซึ่งการดูแลเนี่ยก็บ่ยุ่งยากปานใดครับ ครั้งแรกผมลงแปลงนี้นะครับลงแปลงนี้3,000 บาทนะครับซื้อเงามากิโลละ190นะครับ ซื้อเงามาจากสารคามนะครับ ทดลองปลูกรอบแรกก็คือ1ไร่1งานนะครับ แล้วก็ ปีที่2นะครับก็เริ่มรู้สึกว่ามันประสบผลสำเร็จจาก1งานนะครับ ก็ไปซื้อเงามาอีกนะครับลงทุนอีก หลักหมื่นนะครับก็มาลงแปลงใหญ่นะครับอีก1ไร่ครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับหลังจากที่ลงเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วที่ทั่วไปกระเจียวขายกิโลละ50 บาทถึง100นะครับผมขายอยู่ที่กิโลละ80ครับ ช่วงนี้ก็วิกฤตโควิดนะครับก็เลยขายในแค่ราคา60 บาทนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยได้ซื้อไปกินในราคาที่ถูกนะครับ ระยะเวลาในการปลูกก็ ปลูกประมาณเดือนเมษานะครับเขาก็จะงอกช่วงมิถุนาครับผม โดยที่เราอาศัยน้ำธรรมชาติคือน้ำฝนนะครับ ก็คือปลูกโดยเอาเง่ามาปลูกลงดินนะครับ แล้วก็รอฝนตกก็จะขึ้นปกติเหมือนกระเจียวทั่วไปครับกระเจียวนะครับ สามารถอยู่ได้ ถึง 5 ปี 6 ปีนะครับ หรือถึง 10 ปีก็อยู่ได้ครับ แต่ถ้าเรามาทำ เพื่อที่จะทำขายเนี่ยก็ 2 ปี 3 ปีนะครับ ต้องขุดแล้วก็มาปลูกใหม่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กอของกระเจียวเนี่ยใหญ่เกินไปนะครับ